เจาะปมรักร้าว กันนภัทร มารีเบรินเนอร์ จับตาเลิกครั้งนี้ รีเทิร์นยากค่ะ ไม่ต้องค้างคาใจใดๆอีกต่อไปนะคะ เมื่อแหล่งข่าวเพื่อนสนิทของกันนภัทรได้เปิดเผยกับไทยรัฐออนไลน์ว่ากันและมารีเบรินเนอร์ได้เลิกกันมาแล้วพักใหญ่แล้วค่ะ เลิกตั้งแต่ก่อนที่มารีจะกด unfollow มาสักพักแล้วค่ะ ส่วนสาเหตุการเลิกรานั้นนะคะ ได้รับการเปิดเผยว่าที่ผ่านมาผู้ใหญ่ใกล้ชิดจากฝั่งกันนภัทรไม่ปลื้มมารีเบรินเนอร์เท่าไหร่นะคะ แต่น้ำเชี่ยวไม่อยากเอาเรือไปขวางค่ะ ปล่อยให้เด็กรักกันไป และไม่นานด้วยพื้นฐานนิสัยที่เติบโตมาต่างกัน ทั้งวัฒนธรรม background ชีวิตทำให้ทั้งคู่ ความเห็นไม่ตรงกัน และทะเลาะกันบ่อยมาก เมื่อทะเลาะกันบ่อยๆ และก็ยังมีปัญหาไม่สามารถฝ่าด่านผู้มีพระคุณคนหนึ่งได้สักที แม้ผู้ใหญ่ที่มีพระคุณจะไม่เคยเอ่ยให้เลิกรา แต่ความเหินห่างที่เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดความลำบากใจค่ะ และสุดท้ายนะคะ ทั้งปัญหาทะเลาะกันบ่อย และก็ปัญหาผู้ใหญ่ไม่ยอมรับ อีกต้องทำให้ความรักที่เคยหวานกลายเป็นขมขึ้นค่ะ ยิ่งอยู่ยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งอยู่ยิ่งทะเลาะ ทางออกคือเลิก จบความปวดหัวค่ะ งานนี้นะคะ เมื่อย้ำไปถามว่ากันมารีจะสามารถรีเทิร์นหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาก็เป็นพ่อแงแม่งอนตลอด แต่ก็คืนดีกันทุกครั้งค่ะ คำตอบจากแหล่งข่าวคนสนิทยืนยันว่าครั้งนี้น่าจะยาก แต่เอาเป็นว่าทุกอย่างจะอะไรยังไงก็เราฟังจากปากกันมารีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าฟังจากปากเจ้าตัวจะดีที่สุดค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ